ชุดสปริงโช้คหน้า Öhlins เอฟ เอส เค หนึ่งห้าเก้า ตรงรุ่น ซี เอฟ สามร้อย แอล สามร้อย Rally นะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับผม ก็จะให้สปริงมาสองชุดนะครับ แต่รถหนึ่งคันเนี่ยใช้สปริงแค่หนึ่งข้างนะครับ ก็ดูที่สปริงนะครับ สำหรับเบอร์นี้นะครับ หกแปดศูนย์สามหกขีดแปดห้าเนี่ย สำหรับน้ำหนัก แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ใช้สปริงเบอร์นี้นะครับ ก็สำหรับน้ำหนักที่น้อยกว่า แปดสิบ ลงมานะครับ ก็ใช้สปริง หกแปดศูนย์สามหกเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ในชุดก็จะมีตัวหัวโช้คของ Öhlins มาให้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวหัวด้านบนนี้จะเป็นตัวปล่อยลมหัวโช้คนะครับ แต่ถ้าฝาเดิมๆมาจะไม่สามารถปล่อยได้นะครับ เราต้องซื้อแยกต่างหากนะครับ ตัวปล่อยลมก็หน้าตาแบบนี้นะครับ การใช้งานก็เหมือนกันนะครับ ก็กดด้านบนนะครับ เพื่อคลายแรงดันลมในกระบอกโช้คออกมานะครับ ก็ลดอาการของซีลโช้คหน้ารั่วได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนน้ำมันโช้คนะครับ แนะนำใช้ของ Öhlins นะครับ เบอร์สิบ สองลิตรนะครับผม ก็ราคาลิตรละ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ชุดสปริงโช้คหน้าราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อชุดโช้คหน้านะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ตามชุดนี้เลย ส่วนตัวปล่อยลมหัวโช้คนะครับ ต้องซื้อแยกนะครับผม ก็มีสองแบบให้เลือกนะครับ ของเซต้าราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน Motion Pro เนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จริงๆชุดสปริงโช้คหน้าของ Öhlins นะครับ ถ้ามีเพื่อนเนี่ยเอามาหารกันซื้อได้นะครับ สำหรับเพื่อนที่มีน้ำหนักมากกว่า แปดสิบ หนึ่งคนนะครับ อีกคนนึงน้ำหนักน้อยกว่า แปดสิบ เพราะว่าหัวโช้คเนี่ยสามารถใช้หัวโช้คเดิมได้ หรือว่าจะใช้หัวโช้ค Öhlins ก็ได้ ก็ต้องตกลงกันดูนะครับ แล้วก็ซื้อน้ำมันโช้คของ Öhlins เพิ่มไปอีก สำหรับใครที่มีสปริงโช้คอยู่แล้วนะครับ ก็ยังขาดหัวโช้คอยู่ก็ถ้าไม่ใช้หัวโช้คเดิมก็เป็นหัวโช้คแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็มีตัวปล่อยลมในตัวนะครับ ให้กดนี่ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เฉพาะหัวโช้คคู่นี้นะครับผม ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีดำให้เลือกนะครับ ต่อไปมาดูที่โช้คหลังนะครับ ที่หลายคนรอคอยมานานมากนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะประมาณครึ่งปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ ซี เอฟ สามร้อย แอล ออกมานะครับ ก็เป็นรหัส เอช โอ หนึ่งสองเก้า นะครับ สำหรับ ซี เอฟ สามร้อย แอล นะครับ ไม่สามารถใช้กับ ซี เอฟ สามร้อย Rally ได้นะครับ จะให้มาแค่สปริงชุดเดียวนะครับ ของ สามร้อย แอล เนี่ย ความยาวอยู่ที่ สี่ร้อยห้าจุดห้า มิลลิเมตร ยาวกว่าโช้คเดิมนะครับ แล้วก็ยาวกว่า วาย เอส เอส นิดนึงนะครับ ใส่แล้วรถจะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ การติดตั้งของ sub tank เนี่ยก็ติดตั้งลักษณะเดิมนะครับเขาจะมีคู่มือมาให้นะครับ มีเป็นภาษาไทยนะครับ บอกเลยว่าอ่าสอนเป็นวิธีสอนติดตั้งเลยนะครับ ว่าติดตั้งยังไงนะครับนี่ก็จะบอกหมดเลย ด้านหลังก็จะมีบอกนะครับสำหรับโช้คหลังถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ นะครับ ก็ไม่ต้องปรับ rebound ไม่ต้องปรับ compression นะครับ ก็คือใส่ไปแล้วไม่ต้องปรับอะไรเลย จะดีกว่านะครับส่วนตัวยึด sub tank นะครับ เมื่อก่อนของตัว สองห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ ตอนนี้เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับผมนี่ตำแหน่งยึดก็เป็นยึดตำแหน่งเดิมนะครับ ตรงฝั่งจานไฟด้านซ้ายนะครับผม โช้คของ Öhlins นะครับ รับประกัน สอง ปีนะครับ ทั้งชุดหน้าและชุดหลังนะครับผม หลังก็ราคาเท่าเดิมนะครับ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท สนใจสินค้าชิ้นไหนสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook BNS Speed นะครับ ซื้อสินค้าออนไลน์แล้วก็ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ สั่งซื้อได้ช่องทาง Shopee BNS Speed นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ